ถ้ามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนธรรมชาติ หยิบชิ้นส่วนจากสัตว์หลายตัวมารวมกัน ปากเหมือนเป็ด หางเหมือนบีเวอร์ ตัวเหมือนนาก แต่มันกลับวางไข่ได้ ทั้งที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เวลามันดำน้ำ มันจะหลับตา ปิดหู ปิดจมูก แต่ยังจับเหยื่อได้แม่นยำ ราวกับมีเรดาร์ติดอยู่ในหัว และที่แปลกยิ่งกว่านั้น ตัวผู้ของมันมีเดือยพิษที่ทำให้ศัตรูเจ็บปวดจนขยับไม่ได้ นี่ไม่ใช่สัตว์จากนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือตุ่นปากเป็ด สิ่งมีชีวิตที่ทำให้นักชีววิทยาทั่วโลกทึ่ง ในตอนนี้เราจะไปสำรวจว่าทำไมเจ้าสัตว์ตัวนี้ถึงสามารถรวมกลไกจากหลายสายพันธุ์เข้าไว้ในร่างเดียวได้อย่างสมบูรณ์ และทำไมมันถึงกลายเป็นข้อยกเว้นของธรรมชาติที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ปี หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า พัสดุหนึ่งกล่องถูกส่งมาจากอาณานิคมใหม่ชื่อออสเตรเลีย ข้ามทะเลหลายเดือนจนมาถึงพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาในกรุงลอนดอน เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล่องออกมา สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนเงียบกริบ ด้านในคือซากของสัตว์ประหลาดที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หัวมันมีจะงอยปากเหมือนเป็ด ขนละเอียดแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หางแบนคล้ายบีเวอร์ และที่ปลายขาหลังมีเดือยแหลมโผล่ออกมา นักธรรมชาติวิทยาชื่อจอร์จชอว์คือคนแรกที่ได้ตรวจดูตัวอย่างนั้น เขาใช้มีดผ่าเบาๆตามรอยต่อผิวหนัง เพื่อตรวจว่าใครเอาหนังสัตว์หลายชนิดมาเย็บรวมกันหรือเปล่า เพราะไม่มีใครในยุคนั้นเชื่อว่าสัตว์แบบนี้จะมีอยู่จริง รายงานการค้นพบถูกส่งต่อไปทั่ววงการวิทยาศาสตร์ยุโรป เสียงหัวเราะดังขึ้นจากหลายสถาบัน มีคนเขียนจดหมายประชดว่า ใครสักคนในออสเตรเลียคงอยากแกล้งโลกทั้งใบ แต่เมื่อมีตัวอย่างใหม่ส่งมาถึงอีกหลายตัว นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มนิ่งเงียบลง เพราะทุกตัวมีลักษณะเหมือนกันเป๊ะ และทั้งหมดเป็นของจริง การพบตุ่นปากเป็ดในตอนนั้น คือการท้าทายแนวคิดเรื่องระเบียบของสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เชื่อมานับร้อยปี สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต้องออกลูกเป็นตัว สัตว์วางไข่คือพวกนกหรือสัตว์เลื้อยคลาน แต่สิ่งนี้มีขนแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วางไข่เหมือนนก แถมมีจะงอยปากเป็นแผ่นเหมือนเป็ด ทุกอย่างในร่างของมันคือความขัดแย้งในตัวเอง และมันทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามว่า เรารู้จักธรรมชาติดีจริงหรือเปล่า ต่อมาไม่นาน พวกเขาพบว่าตุ่นปากเป็ดมีชีวิตอยู่ตามลำธารในป่าชื้นของออสเตรเลีย มันอาศัยอยู่ในโพรงที่ขุดจากตลิ่งดิน ใช้ปากแผ่นกว้างค้นหาเหยื่อใต้โคลน มีนิสัยรักสงบแต่เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วอย่างไม่น่าเชื่อ จากของปลอมที่ไม่มีใครเชื่อ มันกลายเป็นของจริงที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ชีววิทยา และยิ่งนักวิทยาศาสตร์ศึกษามากเท่าไหร่ ความประหลาดของมันก็ยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่แปลกกว่ารูปร่างภายนอก คือระบบภายในที่ซับซ้อนกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าทำไมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวนี้ถึงสามารถวางไข่ได้จริง ในโลกของชีววิทยามีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างสัตว์วางไข่กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ตุ่นปากเป็ดมันอยู่ตรงกลางระหว่างสองฝั่งนั้นพอดี ในฤดูผสมพันธุ์ ตัวเมียจะขุดโพรงยาวกว่า สิบ เมตร ริมแม่น้ำ ภายในมีห้องเล็กๆ ที่บุด้วยใบไม้ชื้น และนั่นคือที่ที่เธอจะวางไข่ ใช่ครับ วางไข่จริงๆ ไข่ของตุ่นปากเป็ดมีขนาดไม่ใหญ่กว่าลูกองุ่น เปลือกบาง นุ่ม เหมือนไข่งู แม่ตุ่นจะใช้หางโอบไข่ไว้แน่น และใช้ความร้อนจากร่างกายให้ไข่อบอุ่นอยู่เสมอ หลังจากนั้นประมาณ สิบ วัน ลูกตุ่นปากเป็ดตัวจิ๋วๆ จะค่อยๆ ฟักออกมา ไม่มีขน ตาปิดสนิท และสิ่งแรกที่มันทำคือ คลานตามกลิ่นน้ำนมของแม่ แต่เดี๋ยวก่อน แม่ตุ่นปากเป็ดไม่มีหัวนม มันให้นมลูกผ่านรูขุมขน น้ำนมจะซึมออกมาตามผิวหนัง แล้วรวมตัวเป็นหยดเล็กๆ บนขน ลูกตุ่นจะเลียจากขนของแม่แทนการดูด ภาพนั้นดูประหลาดในสายตามนุษย์ แต่ในมุมของธรรมชาติ นี่คือระบบให้นมแบบดั้งเดิมที่สุดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับเรียกตุ่นปากเป็ดว่า ตัวอย่างมีชีวิตของต้นกำเนิดการให้นม ยิ่งศึกษาก็ยิ่งพบว่ากลไกในร่างกายของมันเต็มไปด้วยการประนีประนอม ระบบสืบพันธุ์เป็นแบบสัตว์วางไข่ แต่ระบบเลี้ยงลูกเป็นแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สองสิ่งที่ดูสวนทางกลับอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล มันคือการผสมระหว่างอดีตและอนาคตของวิวัฒนาการในร่างของสิ่งมีชีวิตตัวเดียว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ตุ่นปากเป็ดคือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงรอยต่อของสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันจึงเป็นเหมือนบันทึกที่ยังหายใจของวิวัฒนาการ แต่ความแปลกยังไม่จบแค่ตรงนั้น เพราะเมื่อมันลงน้ำ มันจะทำสิ่งที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นทำไม่ได้เลย มันจะหลับตา ปิดหู ปิดจมูก แต่กลับมองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้ตา กลไกนั้นคืออะไร คำตอบอยู่ในตอนหน้า เวลาตุ่นปากเป็ดลงน้ำ มันจะหลับตา ปิดหู และปิดจมูกทุกครั้ง นั่นหมายความว่ามันตัดการรับรู้จากประสาทสัมผัสหลักทั้งหมด ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังล่าเหยื่อได้อย่างแม่นยำ จับกุ้งตัวเล็ก ปูน้ำจืด หรือหนอนในโคลนได้แทบไม่พลาด คำถามคือมันมองเห็นได้ยังไง คำตอบอยู่ที่ปากเป็ดของมันนั่นเอง ใต้ผิวหนังบริเวณปากเต็มไปด้วยเซลล์รับสัญญาณไฟฟ้าและแรงสั่นสะเทือน เรียกว่า electroreceptor และ mechanoreceptor กลไกนี้ช่วยให้มันตรวจจับกระแสไฟฟ้าเล็กๆ ที่ปล่อยออกมาจากกล้ามเนื้อเหยื่อทุกครั้งที่ขยับตัว ลองนึกภาพโลกที่มืดสนิทในใต้น้ำ ตุ่นปากเป็ดไม่เห็นด้วยตา แต่มันเห็นด้วยไฟฟ้า มันใช้สัญญาณไฟฟ้าเหล่านี้สร้างภาพสามมิติในสมอง รู้ได้ว่าเหยื่ออยู่ตรงไหน เคลื่อนตัวไปทางใด และอยู่ลึกแค่ไหนในโคลน นักวิทยาศาสตร์พบว่าความไวของระบบนี้ละเอียดมาก ถึงขั้นตรวจจับแรงดันไฟฟ้าได้ระดับไมโครโวลต์ ละเอียดกว่าระบบเรดาร์ของฉลามบางชนิดเสียอีก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิจัยได้สร้างแบบจำลองการล่าของตุ่นปากเป็ดในห้องทดลอง พวกเขาพบว่ามันจะขยับหัวซ้ายขวาเป็นจังหวะสั้นๆ ใต้น้ำ คล้ายการสแกนพื้นที่ ทุกครั้งที่สัญญาณไฟฟ้าเปลี่ยน มันจะปรับทิศการว่ายให้ตรงจุด พูดง่ายๆ คือ มันใช้ไฟฟ้านำทางแทนสายตา ธรรมชาติสร้างระบบนี้ขึ้นมาโดยไม่ต้องใช้เครื่องจักรหรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลย เพียงแค่ผิวหนังบางส่วนกับเซลล์ประสาทที่ไวต่อไฟฟ้าอย่างน่าทึ่ง และสิ่งที่ทำให้ระบบนี้ยิ่งล้ำกว่าคือ มันเชื่อมต่อโดยตรงกับสมองส่วนที่รับรู้ตำแหน่งทำให้ตุ่นปากเป็ดสามารถเห็นได้ทั้งทิศทาง ความลึก และความเร็วของเหยื่อในเวลาเดียวกัน นี่คือกลไกที่ทำให้มันกลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบในโลกที่ไม่มีแสง โลกที่มีเพียงสัญญาณไฟฟ้าแผ่วเบาไหลผ่านไปมาระหว่างผืนน้ำ แต่เรื่องน่าทึ่งยังไม่จบ เพราะเมื่อเรามองลึกเข้าไปในร่างกายของมันอีกชั้น เราจะพบสิ่งที่ทำให้สัตว์ตัวนี้ไม่ได้แค่ล่าเก่ง แต่มันยังปกป้องตัวได้อย่างเจ็บแสบที่สุดในหมู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในโลกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คำว่ามีพิษ แทบจะไม่ปรากฏในพจนานุกรมของพวกมันเลย แต่ตุ่นปากเป็ดคือข้อยกเว้นอีกครั้งหนึ่งของธรรมชาติ ที่ขาหลังของตัวผู้มีเดือยแหลมเล็กๆโผล่ออกมา ดูเผินๆเหมือนเล็บที่งอกยาว แต่ภายในเชื่อมกับต่อมพิษที่อยู่ใกล้สะโพก สารพิษนี้จะถูกฉีดเข้าไปเมื่อมันเตะขาหลังออกไปเหมือนมีดสั้น ฤดูผสมพันธุ์คือเวลาที่อาวุธลับนี้ถูกใช้บ่อยที่สุด ไม่ใช่เพื่อฆ่าเหยื่อ แต่เพื่อสู้กับคู่แข่งตัวผู้ด้วยกัน บาดแผลจากเดือยพิษไม่ถึงตาย แต่มันทำให้เกิดความเจ็บปวดระดับที่สัตวแพทย์บางคนถึงกับบอกว่า เหมือนกระดูกแตกตลอดเวลา สารพิษของตุ่นปากเป็ดไม่เหมือนพิษงูหรือแมงมุม เพราะมันไม่ได้ทำลายเซลล์หรือเลือด แต่มันไปกระตุ้นระบบประสาทให้ปล่อยสารความเจ็บปวดออกมาเอง เป็นพิษทางชีวเคมีที่ใช้ร่างกายศัตรูเล่นงานตัวเอง ฟังดูโหด แต่ก็อัจฉริยะในแบบของมัน และเมื่อเรามองลึกลงไปกว่าระดับพิษ เราจะพบว่า ดี เอ็น เอ ของตุ่นปากเป็ดก็แปลกพอๆกับร่างกายมัน จีโนมของมันมีโครโมโซมเพศถึง สิบ ชุด มากกว่ามนุษย์ถึง ห้า เท่า บางส่วนคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน บางส่วนเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และบางลำดับใกล้เคียงกับนก ราวกับว่าธรรมชาติใช้ตุ่นปากเป็ดเป็นสนามทดลองทางพันธุกรรม ลองผสมสูตรจากสิ่งมีชีวิตหลายแบบเข้าด้วยกัน เพื่อดูว่าสิ่งไหนอยู่ร่วมกันได้ และสิ่งไหนขัดกันไม่ได้ ผลลัพธ์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดมาได้กว่าร้อยล้านปี โดยแทบไม่ต้องเปลี่ยนรูปร่างเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เผ่าพันธุ์อื่นสูญพันธุ์ไปตามกาลเวลา บางคนเรียกมันว่าสิ่งมีชีวิตจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ความจริงแล้วมันคือหลักฐานที่ยังมีชีวิตว่าชีวิตบนโลกไม่เคยหยุดทดลอง จากปากที่ใช้ตรวจจับไฟฟ้าถึงเดือยพิษที่ใช้ต่อสู้ จากไข่กลมๆใต้ดิน ถึงน้ำนมที่ไม่มีหัวนมให้ดูด ทุกระบบในร่างของมันคือบทเรียนว่าธรรมชาติไม่ได้ออกแบบชีวิตให้เป็นระเบียบเสมอไป บางครั้งความแปลกประหลาดก็คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตอยู่รอดได้นานที่สุด และนั่นคือเรื่องราวของตุ่นปากเป็ด สิ่งมีชีวิตที่แหกทุกกฎของชีววิทยา และยังคงเป็นปริศนาที่ธรรมชาติไม่เคยอธิบายจนหมด เมื่อเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเรื่อง ตุ่นปากเป็ดคือสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ธรรมชาติไม่ได้คิดอะไรเป็นเส้นตรงเลย มันรวมของที่ดูเข้ากันไม่ได้ ให้ทำงานร่วมกันได้จริง ระบบวางไข่เหมือนนก แต่วิธีเลี้ยงลูกเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันมองเห็นด้วยไฟฟ้าแทนสายตา และยังมีเดือยพิษไว้ป้องกันตัว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มาจากการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าของธรรมชาติ เหมือนนักประดิษฐ์ที่ไม่เคยหยุดลองสูตรใหม่ จนได้สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดมานานกว่าร้อยล้านปี ในมุมหนึ่ง ตุ่นปากเป็ดอาจไม่ใช่สัตว์แปลก แต่มันคือบทเรียนที่เตือนเราว่า โลกไม่ได้มีแค่คำตอบเดียว ความไม่เข้ากันอาจกลายเป็นความสมดุล และความแตกต่างคือพลังที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ ธรรมชาติไม่เคยหยุดทดลอง และบางทีมันอาจกำลังทดลองอยู่กับเราทุกคนในตอนนี้ และนี่คือเรื่องไม่รู้รอบตัว ตอนสิ่งมีชีวิตที่แหกทุกกฎของชีววิทยา หวังว่าคุณจะได้เห็นธรรมชาติในมุมที่ไม่เคยคิดมากก่อน อยากให้เราหยิบเรื่องไหนมาเล่าต่อ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบแนวนี้ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ